นี่ตัวนี้ตัวอะไรอะครับ
สไปเดอร์แมนครับแมน
อุ้ย ตัวนี้ใช่ไหมครับที่พี่โฟบอกว่ามันจ้องหน้าพี่โฟใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ขนมอะไรอะ
เยลลี่ลูกกระตา
แมงสาบเหรออุ้ยพี่โฟมีตุ๊กแกด้วย
เฮ้ยไข่จิ้งจก
มีรถแมคโครจิ๋วด้วย
เดี๋ยว
กี่บาทแล้ววะพี่เฟียสเกินงบแล้วนะเนี่ย
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ อะไร
อะไรพี่พอส
นั่ง
โอ้เก้าอี้สีสวยจังเลยพี่พอสดูดิมีหลายสีเลยไหนดูซิอันนี้สีอะไรเนี่ยอันนี้สีอะไรอันนี้สีอะไร
เดี๋ยว
ไหนไม่ใช่อันนี้สีส้มสีแดงใช่ป่ะ
นี่คืออะไร
อันนี้สีแดงนี่สีแดง
นี
พอ่นั่งสีแดงเฟียนั่งสีอะไร สีเหลือง
โฟกัสสีเขียว
เนี่ยโฟนั่งสีเขียวนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนะครับเอาถ่ายเลยถ่ายเลยเอา1 2 3เจ๊ <laughs> รู้ไหมพี่โฟกว่าตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ไหนครับ
ตลาดต้นตาล
โอ้โหตลาดต้นตาลไหนขอดูป้ายต้นตาลใหญ่ๆสินี่ต้นแล้วนี่ก็คือตาล
ว้าว
<laughs> สวยเปล่า โอ้พี่เฟียสวิ่งเล่นใหญ่เลยนะครับ
นะครับพี่โฟกเห็นใครสักคนหนึ่งอ่ะมายืนอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ใครอะครับ
ไม่รู้ครับ แม่ จะแม่แม่
ฮอนเห็นสไปเดอร์แมนด้วยเหรอ
ยักยักยัก
ยักษ์อะไร
ยัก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 
ไหนพี่ฮอตพี่เฟียสพี่โฟกพาหมาหมาไปดูหน่อยอยู่ตรงไหน
นู่น
ว้าวเราเจอร้านของเล่นด้วยเป็นร้านขนมย้อนยุคเลยนะครับโอ้โหดูดิเด็กๆชอบมากเลย ไหนพี่ฮอตเจอยักษ์เขียวด้วยเหรอครับ
เขียว
นี่ตัวนี้ตัวอะไรอะครับ
สไปเดอร์แมนครับ
อุ้ย ตัวนี้ใช่ไหมครับที่พี่โฟกบอกว่ามันจ้องหน้าพี่โฟกใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้มันคือสไปเดอร์แมนเองนะเนี่ย แล้วตัวนี้ก็คือยักษ์เขียวใช่ปะไหนดูสิว้าวดูดิตัวมันสีเหมือนเสื้อพี่พอสกับพี่เฟียสเลยอะ วันนี้มาม่าจะให้พี่โฟกกับน้องแฝดนะครับช้อปปิ้งซื้อของเล่นย้อนยุคหรือว่าขนมย้อนยุคโบราณคนละ2 ชิ้นพี่โฟกพร้อมซื้อยัง
พร้อมแล้วครับ
ไหนมีตังค์เปล่าอะ
ไม่มี
<laughs> เราจะให้ใครจ่าย
ป๊าป๊า
<laughs> ปะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยครับนี่อันนี้อะไรบ้างเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ารถทิวใช่ป่ะ รถทิวอันใหญ่เลยพี่โฟก อันไหนพี่พอสอยากได้อะไรพี่พอสเลือกมา2 ชิ้นนะ ดูดิดูดิอยากได้อะไรบ้างนี่มีแป้งโรด้วย
พี่พงเคยซื้อไปแล้วนะเหนียวมาก
เฮ้ยอันนี้อะไร แมงสาบเหรอ
อะไร
อันนี้เกมโต๊ะสนุกอะครับ
ไม่เอา
อะไรพี่โฟกเจออะไร
ไข่
นี่พี่โฟกเอาตะกร้าไปเลย ถ้าเราซื้อแล้วเราเอาตะกร้ามาใส่ไว้ในนี้นะครับนี่ไงพี่โฟกต้มยำกุ้ง โอ้ มีขนมเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ขนมอะไรอ่ะ
เยลลี่ลูกกระตา
เยลลี่ลูกกระตาไหนมาม่าขอดูหน่อย
นี่
ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
นี่
โอ้โห เป็นเยลลี่ลูกกระตาจิ๋วเหรอ
ใช่
มีหลายสีเลยอ่ะ พี่พอดเอาอันไหน พี่พอดเอาอะไร เยลลี่ไข่ดาวอะนะ ถ้าเอาแล้วใส่ไว้ในตะกร้านะ
นี่แหละ
อะไร เจออะไร
ไข่รสสตรอเบอรี่
อันนั้นป๊อปริงใช่ไหม เขาเรียกว่าป๊อปริงครับพี่โฟก
ใช่ อุ้ย
อะไร อันนี้ขนมอะไร
พี่โฟกชอบมากเลยอ่ะ
อันคืออะไรอ่ะ อันเนี้ย
อันนี้มันคือดาบและมันอร่อยมากเลยอ่ะ
มันคือเยลลี่ดาบเหรอ
ใช่
พี่โฟกเอามาใส่ตะกร้าเลยครับ อุ้ย อันนี้ขนมโบราณที่หม่าม้าตอนเด็กๆชอบกินมากเลยพี่โฟก
อะไร
นี่มันเป่าเป็นลูกโป่งได้ด้วยนะ อันเนี้ยอร่อย เดี๋ยวม้าจะเอาไปอันนึงแล้วกัน
มาอะไรครับ
อันไหนครับ อันนี้คือโคล่าครับ
โคล่า
นี่อันนี้อร่อยนะ อันนี้อร่อยหม่าม้าชอบกิน
ไหน นี่อะไรนี่อะไร
อันนี้นมอัดเม็ด อันนั้นลูกข่างโบราณ
เขาทำอย่างนี้นี่เขาทำอย่างนี้นี่
ไหนทำอย่างนี้ ว้าว เท่ไหมครับ เท่ไหมเท่ไหม ต่อไปเราไปดูของเล่นฝั่งนั้นกันดีกว่าปะ ไหนดูซิมาขอดูดิ มันเป็นเยลลี่เหรอ
คนไม่มีคน
มีทหารด้วย อ่ะเขาจะเอาใช่ปะเอาไหมอ่ะ ใส่ไว้ใส่ไว้อ่ะ
ไข่จิ้งจก
<laughs> เจอไข่จิ้งจกด้วยเหรอ อันนี้มันจะเป็นรสชาติหวานๆนะพี่โฟก ม้าเคยกินตอนเด็ก
มันอร่อยไหมอ่ะ
ๆก็แล้วแต่คนชอบครับ นี่พี่โฟกขนมยำยำช้างน้อย พี่โฟกอยู่นี่มีประทัดด้วย น่าเล่นจังเลยครับ
อะไรอะไรชีอะไร
อันนี้อะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นกระเทียมหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไข่
ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
อะไร ไข่
อู้อันนี้เป็นอะไรครับ
ไข่
ควันเหรอ
ไข่ไข่
ตอนแรกบอกว่าจะซื้อกันคนละ2 ชิ้นตอนนี้เต็มตะกร้าแล้วนะคะเพื่อนๆ
นี่ตา
อันไหนอ่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือหน้ากากแล้วก็จมูกตา
หมู
พี่พลอยเอาไหมอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาน่ากลัวเหรอ
ว่า
น่ากลัว นี่นะไหนพี่เฟียสอยากได้อันไหนอีก ไหนพี่เฟียสอยากได้อะไรบ้าง ไหนของเฟียส อ๋อเฟียสเอามาใส่ตะกร้าเลยครับ นี่เฟียสถือตะกร้านะคะ อุ้ยพี่โฟก นี่มีงูปลอมด้วย
นมมา นมนม
อะไรนะครับ
นมนม
อันนี้นมเด็กเหรอ นี่พี่โฟกพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้สิครับ มีของเล่นเพียบเลย ดูดิ ของเล่นน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับ ดูดิ ดูตรงนี้ มีรถอะไรให้พี่เฟียสซื้อด้วยเนี่ย มีรถแมคโครจิ๋วด้วย สวยไหม เท่ไหม
กี่บาทแล้ว
กี่บาทแล้ววะพี่เฟียส เกินงบแล้วนะเนี่ย ตอนแรกบอกว่าคนละ2 ชิ้นนี้เต็มตะกร้าเลยนะครับ
มียักษ์กัง
โอ้มียักษ์ด้วย โอ้ยักษ์เขียว ไหนดูสิ ตัวนี้ก็ยักษ์เขียวเหมือนกัน ว้าว
พ่อ
นั่นอะไรลูก
ไข่
ไข่อะไร ไข่เซอร์ไพรส์เหรอ โอ้ มีไข่เซอร์ไพรส์ด้วย นี่อันนี้อะไรอ่ะ
นี่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เปมันเปรี้ยว
พี่โฟล์คเคยกินแล้วเหรออันเนี้ย
ใช่
อ้าวอันนี้ป๊าป๊าจะเอาไปกินด้วยนะครับ
มาอะไรครับ
อันไหนดูสิอันนี้น่าจะเป็นลูกข่างครับ
มือหัง
ใช่
อะไร
อันนี้ขนมโค้กโคล่า
ที่เขาเคยกิน
อันนี้หวานมากอุ้ยพี่โฟล์คมีตุ๊กแกด้วย ดูดิตุ๊กแกตัวใหญ่มากเลยตาสีแดงด้วยครับว้าว
อะไรมาอะไรครับ
อันนี้สไปเดอร์แมนไง
อันนี้นี่ยากอะไร
แล้วก็นี่ยักษ์เขียว
อันนี้ยากอะไร
อันนี้ไม่ใช่ยักษ์นะอันนี้ซุปเปอร์แมน
นี่
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เหรอนี่อันนี้เป็นของเล่นโบราณพี่โฟล์คเป็นตู้หยอดและไข่สุ่มครับไหนมาม่าขอดูขนมที่เราเลือกซื้อมาดิโอ้โหเต็มตะกร้าเลยพี่โฟล์คเดี๋ยวเราจะต้องไปจ่ายตังค์กันก่อนพี่เฟียสไปหรือยัง ให้เฟียสพาไปจ่ายตังค์ก่อน ไปจ่ายตังค์กับพี่เขานะครับ
ครับพี่จะดูให้นะ
เท่าไหร่
160ครับเดี๋ยวพี่แถมอันนี้ให้นะ
โอ้ยมีของแถมให้เราด้วยว้าวขอบคุณครับพี่เขาด้วยครับขอบคุณครับ ไหนพี่เฟียสขอดูถุงพี่เฟียสดิโอ้โห ขนมพี่เฟียสเยอะมากเลยอะไหนของพอสล่ะ
มี
โอ้ยพอสมีประทัดด้วยครับเพื่อนๆนี่เวลาไปเล่นต้องเล่นกับผู้ปกครองนะเข้าใจเปล่า ไหนของเฮียโฟอะ
นี่
ขนมช้างน้อยใช่ไหม แล้วก็มีเยลลี่รูปดาบด้วยนะ
พี่ฟูขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายบาย